สวัสดีครับมื้อนี้มาเว้าเรื่องไก่บ้านครับ ไก่เหลืองหางขาวกบินทร์บุรีครับ ไก่บ้าน ไก่พื้นเมืองครับ ไก่พื้นเมือง ไก่พื้นเมืองที่สมควรแก่การอนุรักษ์ครับ ไก่เหลืองหางขาวกบินทร์บุรีครับ ไก่เหลืองหางขาวกบินทร์บุรีเลี้ยงได้สามแบบครับ เขาบอกว่าเก่งโก้แกงครับ เก่งเก่งหมายถึงหยังก็คือเลี้ยงเป็นไก่ชนได้ เลี้ยงเป็นไก่ชนได้ โก้โก้ก็คือเลี้ยงสวยงามได้ เลี้ยงเป็นไก่สวยงามได้ ไก่อนุรักษ์ไก่สวยงามได้ แล้วก็แกงก็คือเลี้ยงไว้เป็นอาหารได้ เลี้ยงไว้ประกอบอาหารได้ แล้วก็เลี้ยงในเชิงธุรกิจก็คือเลี้ยงขายเนื้อเป็นไก่บ้านครับ ไก่บ้าน ไก่พื้นเมือง ไก่พื้นเมืองที่ของผมที่เห็นอยู่นี่ก็อายุประมาณยี่สิบมื้อแล้วครับ ยี่สิบกว่ามื้อแล้ว ผมรับมาจากศูนย์วิจัยวันที่สิบแปด วันนี้ก็วันที่แปดแล้วก็ประมาณยี่ ยี่สิบวันแล้วครับ ยี่สิบวันแล้ว ตอนนี้ผมก็ปล่อยให้เขาหากินตามธรรมชาติแล้วครับ ปล่อยให้เขาคุ้ยเขี่ยหากินแล้ว ก็บ่ได้โกกไฟแล้วครับ บ่ได้โกกไฟมามื้อสองมื้อแล้วครับ ทดลองเลี้ยงแบบ อ่า บ่โกกไฟลองเบิ่งครับ บ่โกกไฟลองปล่อยลองเบิ่ง เพื่อที่ให้เขาปรับสภาพ ปรับสภาพให้ ให้เขาเหมาะสมกับการเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติครับ ปรับสภาพเข้ากับธรรมชาติให้มันได้ครับ สำหรับไก่สายพันธุ์นี้ สำหรับไก่พื้นเมืองเหลืองหางขาวก็ตัวผู้ก็น้ำหนักก็ประมาณ ประมาณ สามจุดห้า โลครับ ประมาณ สามโลครึ่ง ตัวตัวเต็มที่ก็ประมาณนั้นแหละครับ สามโลครึ่ง ตัวเมียก็ สองจุดห้า แน่ ตัวเต็มที่ก็ประมาณ สองจุดแปด ประมาณสามครับ การเลี้ยงก็มีอยู่สองแบบ เลี้ยงแบบปล่อยแบบบ้านๆ แบบชาวบ้าน แล้วก็เลี้ยงแบบ อ่า ในกรงครับ จำกัดพื้นที่ จำกัดบริเวณครับ เลี้ยงแบบจำกัดพื้นที่ จำกัดบริเวณ การเพาะขยายพันธุ์คือกันครับ การเพาะขยายพันธุ์ก็มีการปล่อยแบบบ้านๆ การปล่อยบ้านๆก็ ก็การให้ไข่ก็ค่อนข้างบ่สูงครับ ปีหนึ่งก็สิให้ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ดฟองประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเรา เราเลี้ยงผสมในกรง กรงขังเดียวก็ประมาณเก้าสิบฟองถึงหนึ่งร้อยสิบฟองครับ ก็ค่อยไข่ก็ค่อนข้างสูงครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบ แบบกรงแบบขยายพันธุ์ แต่ว่าผมสิเลี้ยงแบบปล่อยครับ แบบปล่อยธรรมชาติ ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวคัดก็แบบ แบบขังก็สิเฮ็ดอยู่ครับ แบบหาตัวงามๆสวยๆก็อยากเป็นขยายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ก็ ปกติการใช้พ่อแม่พันธุ์ก็ ตัวผู้หนึ่งตัวตัวตัวเมียห้าตัวครับหนึ่งต่อห้า หรือเอาแบบชัวร์ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็หนึ่งต่อสามเลยครับหนึ่งต่อสามเลย หนึ่งต่อสามตัวตัวเมียสามตัวตัวตัวผู้สามตัวเมียสามตัวตัวตัวผู้หนึ่งตัวครับ แต่ผมสิทดลองเลี้ยง ลองเบิ่งว่าสิทดลองผสมลองเบิ่งหนึ่งต่อห้าครับ หนึ่งต่อห้าก็รอให้มันใหญ่ก่อนครับตอนนี้ก็ ลอง ลองสังเกตเบิ่งพฤติกรรมลองสังเกตเบิ่งการการเจริญเติบโตครับ ว่ามันมันเจริญเติบโตได้เร็วบ่ เพราะว่าที่ผมเบิ่ง ในข้อมูลในอินเทอร์เน็ต หรือข้อมูลหลายๆที่ก็ มันเริ่มไข่ครั้งแรกไก่เขาเริ่มไข่ครั้งแรกประมาณหกถึงเจ็ดเดือนครับก็สิไข่ช้ากว่าพวกไก่ไข่แหน่จักหน่อยครับเพราะว่าไก่ไข่นี่ เริ่มไข่จริงๆก็ประมาณสัก ห้าเดือนครึ่งครับห้าเดือนครึ่งถึงหกเดือนบางบางตัวก็บางสายพันธุ์ก็หกเดือนครับบางสายพันธุ์ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่การเลี้ยงคือกันการสมบูรณ์ การเลี้ยงแบบให้อาหารสมบูรณ์หรือบ่สมบูรณ์ถ้าบ่สมบูรณ์ก็ไข่ช้าถ้าเลี้ยงแบบสมบูรณ์ให้กินเต็มที่ก็ไข่เร็วครับไข่ก็ค่อนข้างเร็ว รอเบิ่งครับรอเบิ่งว่า เลี้ยง มันสิ ไปได้บ่ตลาดมันสิ พอไปได้บ่ครับ ตลาดไก่บ้านตอนนี้ไก่บ้านอยู่แถวพื้นที่ที่ผมอยู่นี่ก็ปราจีนนี่ก็ โลละร้อยแล้วครับ ราคาค่อนข้างสูงแล้ว แต่แถวอยู่แถวสุรินทร์แถวอัน บ้านผมก็โลละแปดสิบเจ็ดสิบครับราคาค่อนข้างถูกอยู่อยู่นี่โลละร้อยแล้วครับไก่บ้าน ที่เลี้ยง เป็นสวยงามพร้อมแล้วก็เอาเป็นแบบไก่บ้านพร้อมแต่ว่าชนบ่เอาครับบ่บ่ค่อยมักไก่ชน เขาเก่งกู้แกงมีสามแบบผมก็สิเอาแค่สองแบบครับคือสวยงาม และเลี้ยงเป็นอาหารครับ เลี้ยงแกง ไก่ชนนี่บ่มักครับบ่ค่อยมักปานใด ไก่ชนแล้วแต่คนครับแล้วคนคนเขามักก็มักผมมักสวยงามเลี้ยงสวยงามเลี้ยงไว้เบิ่งเล่น เป็นอาหารได้ประมาณนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมาเว้าเรื่องไก่ที่เลี้ยงในฟาร์มให้ฟังครับ ตามประสาคนมักเฮ็ดเกษตรครับมักเลี้ยงไก่เลี้ยงกาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหยังไป ตอนนี้ก็มีแผน มีที่อยู่ห้าไร่ก็ตอนนี้ก็วางโครงการไว้ในระดับหนึ่งแล้วว่าสิ อ่าเฮ็ดฟาร์มแบบใดแบบใดครับ ก็เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้เบิ่งครับขึ้นให้เบิ่งใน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 ขึ้นให้เบิ่ง ว่าเฮ็ดแบบนี้ สิดีบ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ